สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ ที่มาฟังการวางแผนเทรดประจำวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะครับ พี่ๆคนไหนมาแล้วก็อย่าลืมทักทายกันด้วยนะครับ สวัสดีพี่เก๋นะครับ จากช่องทาง Facebook นะครับ วันนี้ก็พบกับผมนะครับ น้องบอส นักเรียน Miracle Trade Academy รุ่นที่ สาม นะครับ มารับหน้าที่ไลฟ์สดวางแผนเทรดในวันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูจุดเข้าเทรดเมื่อวานก่อนนะครับ ตรงนี้เราบอกกันนะ จุดเข้าเทรดเมื่อวานนะครับ ทุกคนเมื่อวานเนี่ยผมวาดภาพนี้เอาไว้ให้ใช่ไหมว่าอ่ะเดี๋ยวถ้ามันจะขึ้นไปจากตรงนี้เลยนะครับ มันมีโอกาสที่จะเกิดภาพนี้ เพราะว่าใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ มันมี กลุ่ม supply นะครับที่อยู่บริเวณตรงนี้อยู่ อ่ะมีกลุ่ม supply ที่อยู่บริเวณตรงนี้ นะครับ มันจะขึ้นมามันมันมีโอกาสที่ขึ้นมาถึงตรงนี้ แล้วก็ย่อมารับโครงสร้าง คิว เอ็ม แล้วก็ถึงจะมีการ take ตัวขึ้นไปนะครับ แล้วมันก็เกิดไปตาม ที่ผมคิดไว้เมื่อวานนะครับ ซึ่งถามว่า confirm ที่เราจะเล่นนะครับ เราสามารถที่จะเล่นยังไงได้บ้างใช่ไหม จากก้อนนี้ของ time frame หนึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะแบ่งโซนของ time frame สิบห้า นาทีได้นะครับ ก็คือเราจะได้ โซนนี้ขึ้นมาหนึ่งโซนจะต่ำลงนะ ตรงนี้เป็นโซนของ time frame สิบห้า นาที นะครับ พอบริเวณตรงนี้เป็นโซนของ time frame สิบห้า นาที ทุกคนดูบริเวณตรงนี้เกิดใดเห็นไหม ตรงนี้เกิด divergence นะครับพอเกิด divergence มันก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณนะครับที่ทำให้เราได้ sell จากบริเวณตรงนี้ลงมานะครับพอเรา sell ลงมาเสร็จปุ๊บถามว่าถ้าเราจะรอ confirm ใน time frame ย่อยอีกหนึ่งทีนะครับเราสามารถที่จะรอได้ไหมบริเวณตรงนี้เราสามารถที่จะใช้ได้ของ time frame หนึ่งนาทีนะครับนะมันจะใช้ตรงนี้ได้นะนี่ใช้ตรงนี้ลงมานะครับบริเวณตรงนี้จากที่เราจะได้ sell ไปไส้ตรงนี้นะครับเราก็จะได้เปลี่ยนจุดเข้ามาเข้าบริเวณตรงนี้นะครับใครได้มานี่มาก็ยินดีด้วยนะครับบริเวณตรงนี้ก็สามารถที่จะ sell ลงมาได้นะครับสวัสดีพี่เพนนี่แล้วก็สวัสดีพี่บีด้วยนะครับอ่าแต่ว่าส่วนตัวผมนะผมได้ sell ข้างบนไอ้ผมผมผมไม่เกี่ยวไม้นะเพราะว่าผมรอ sell ข้างบนตรงนี้นะครับเพราะว่าคือบริเวณตรงนี้ถามว่ามัน sell ได้ไหมมัน sell ได้แต่ว่ามันไม่ใช่จุด sell ที่สวยเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเกิดการย่อน้อยของ Fibo ใช่ไหมครับนะบริเวณตรงนี้มันย่อแค่ประมาณเกือบเกือบห้าสิบนะครับไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะเนี่ยนะครับอ่าไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยแล้วก็ราคาเนี่ยย้อนลงมาเลยนะครับบริเวณตรงนี้ใครรอที่ Fibo สูงกว่านั้นนะครับก็จะไม่ได้ออเดอร์นะครับอย่างเช่นผมผมรอข้างบนนี้เลย <laughs> ผมรอข้างบนตรงนี้ผมก็เลยไม่ได้ออเดอร์นะครับอ่ะหลังจากนั้นกราฟมันก็ลงมาใช่ไหมตามโครงสร้างโซนของ time frame สิบห้า นาทีที่เราบอกกันไว้ด้วยอ่าด้วยโครงสร้าง supply โซนของ time frame สิบห้า นาทีแล้วก็มี divergence นะครับของ time frame สิบห้า นาทีแล้วใช้ หนึ่ง นาทีเนี่ย confirm อยู่ในบริเวณตรงนี้นะครับหลังจากนั้นราคามันทุบลงมาใช่ไหมครับซึ่งตอนที่ราคามันทุบลงมาเนี่ยมันทุบลงมาเป็นเส้นตรงนะทุกคนเห็นไหมครับว่ามันทุบลงมาเป็นเส้นตรงมันไม่ได้ลงมาแบบเป็นเทรนลงมาเพราะฉะนั้นแล้วพอมันไม่ได้ลงมาแบบเป็นเทรนนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือฝั่งเดิมนะครับเขายังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่อันนี้คือเทรนฝั่งขาขึ้นของฝั่งเดิมนะครับฝั่งเดิมเขายังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราก็ยังคงต้องยังโฟกัสหน้า buy นะครับแถมบริเวณตรงนี้นะครับจริงๆเนี่ยภาพนี้เป็นของหนึ่งชั่วโมงเลยนะทุกคนภาพหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเป็นภาพ คิว เอ็ม buy ด้วยเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวถ้ามันเกิดสถานการณ์แบบนี้เราจะเล่นอะไรดีใช่ไหมเพราะว่าฝั่ง sell เนี่ยฝั่ง sell ก็มีโครงสร้าง คิว เอ็ม sell สวนมาใช่ไหมอ่ะฝั่ง buy นะฝั่ง buy ก็มีโครงสร้าง คิว เอ็ม buy เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องเอาพี่ใหญ่ใช่ไหมพี่ใหญ่ก็คือหนึ่งชั่วโมงที่เขาสร้างเป็นโครงสร้าง คิว เอ็ม buy แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นโครงสร้างของสิบห้านาทีเองเราจะเอาสิบห้านาทีไปงัดกับหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันก็แบบเป็นยังไงยังไงอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยตรงนี้นะครับหนึ่งชั่วโมงมันก็ชนะขึ้นไปได้นะครับซึ่งจุด buy ตรงเนี้ยเราสามารถที่จะใช้โซนของ time frame สิบห้านาทีเป็นตัว confirm ได้นะครับโดยที่มีจุดตรงนี้เป็น liquidity ใช่ไหมอ่าโดยที่มีจุดตรงนี้เป็น liquidity เพราะฉะนั้นแล้วนะครับพอตรงนี้เป็น liquidity และตรงนี้เป็นโซนที่ถัดจาก liquidity ลงมานะครับก็สามารถที่จะ buy จากโซนนี้ได้เราสามารถที่จะใช้ confirm ของ price action นะครับคู่นี้เป็นตัว confirm ได้นะครับสวัสดีพี่เต้นะครับ <laughs> คิดถึงจังไม่ได้คุยกันนาน <laughs> สวัสดีพี่เหน่งแล้วก็สวัสดีพี่พงศ์อีกรอบด้วยนะครับ <laughs> เมื่อกี้ก็เพิ่งวางสายจากพี่เต้นะเมื่อไม่ถึงไม่ถึงสิบนาที นะครับอ่ะตรงนี้ก็สามารถที่จะใช้ price action นะครับเป็นตัว confirm ได้นะครับ หรือถ้าใครรอ confirm ใน time frame เล็กจริงๆนะครับ อย่างเช่นอ่ามารอ time frame หนึ่งนาทีใช่ไหมบริเวณหนึ่งนาทีเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เกิดใด พอตรงนี้เกิดได้ใช่ไหมครับ บริเวณตรงนี้เกิด คิว เอ็ม อ่าแต่ว่า คิว เอ็ม เนี่ยย่อน้อยมากทุกคน เมื่อวานเนี่ยใครใครเป็นสาย confirm ใน time frame เล็กเนี่ยก็ ก็อาจจะไม่ได้ออเดอร์นะเออซึ่งผมอะเป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นคนที่ไม่ได้ออเดอร์ทุกคน อืมผมเนี่ยรอ หกสิบเอ็ดจุดแปด ผมรอตรงนี้ ผมรอต่ำกว่า หกสิบเอ็ดจุดแปด ด้วยอืมเพราะว่าผมมองว่าชุดนี้อาจจะเป็น liquidity ทั้งหมดนะครับ ก็เนี่ยผมรอข้างล่างตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นไม้เนี้ยไม้ buy ผมก็ ไม่ได้ออเดอร์เหมือนกันนะครับ <laughs> เหมือนที่ผมแจ้งไปในกลุ่มนั่นแหละว่าเออผมรอลึกนะผมผมไม่ได้รอแบบ ตรงอันนี้นะครับ ถามว่ามีจังหวะเติมไม้ไหมมันก็มีจังหวะเติมไม้อยู่ทุกคน แต่ว่าเออมันมันไม่ใช่ท่าของผมแล้วอะใครมีท่าที่แบบเอาไปเข้าตรงนี้ก็สามารถที่จะเข้าเติมไม้เข้าไปได้นะครับ สุดท้ายแล้วราคาเนี่ยมันก็พุ่งขึ้นไปเลยนะครับอ่ะพอราคาพุ่งขึ้นมานะครับ ก็เป็นไปตามโครงสร้างที่เราคิดไว้ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ที่บอกว่า บริเวณตรงนี้นะครับ ถ้ามันจะขึ้นไปเลย มันจะต้องติด demand ก้อนนี้ แล้วก็ มันจะต้องสร้างโครงสร้างของ คิว เอ็ม buy นะครับ ที่เป็นภาพแบบนี้ อ่ะมันก็มาครบให้เราแล้วเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะเทรด กันหน้าไหนดีนะครับสำหรับ แผนเทรดทองคำในวันนี้นะครับอ่ะใครพร้อมที่จะฟังแผนวันนี้แล้วพิมพ์คำว่า อ่าเก้าเก้ามาหน่อย พิมพ์เก้าเก้ามา พิมพ์เก้าเก้ามานะครับ สวัสดีพี่ๆจากทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับใครมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Miracle Trade Academy ด้วยนะครับ โอเค พิมพ์มาแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ Time Frame Day กันเลยนะครับ Time Frame Day บริเวณตรงนี้นะครับ เมื่อวานเนี่ยแท่งแท่งเขียวสามารถอ่าแท่งเทียนมันสามารถที่ปิดเขียวขึ้นมาได้ใช่ไหมอ่าแท่งเทียนสามารถที่ปิดเขียวขึ้นมาได้ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือ มันไม่สามารถที่จะปิดเนื้อยืนเหนือแท่งก่อนหน้าได้ มันบ่งบอกถึงอะไร นะครับบนมันบ่งบอกว่าบริเวณตรงนี้มันอาจจะเป็นจุดที่มาสุดทางของ time frame day แล้วก็ได้นะครับ เพราะว่าด้วยความที่ข้างล่างตรงนี้นะครับ ทุกคนจำได้ไหมว่า ข้างล่างตรงนี้มันก็มาจากโซนของ time frame day นะครับ พอมาจากโซนของ time frame day มันก็ต้องวิ่งมาหาบริเวณ supply ของ time frame day ซึ่งก็คือก้อนนี้แหละ นะครับ ตอนนี้ ราคามันมาถึงจุดปลายทางของ time frame day แล้วนะครับ มันก็เลยเกิดความลังเลว่าอ่ะตรงเนี้ยจะขึ้นต่อดีไหม หรือว่าจะลงมาพักตัวหรือว่าลงมารับโครงสร้าง บริเวณตรงนี้ดีนะครับ มันก็เกิดความลังเลขึ้นเป็นธรรมดา ซึ่งพอเกิดสถานการณ์แบบนี้นะครับ ใน time frame เล็กเนี่ยบริเวณตรงนี้จะเกิดการ sideway ก่อน นะครับ ก่อนที่มันจะ ดีดตัวออกจากบริเวณตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะไปรับออเดอร์ไม่รู้แหละ คือถ้ามันขึ้นไปฝั่ง sell นะครับบริเวณตรงนี้เราก็สามารถที่จะรอ sell ได้ใน time frame เล็ก แต่ถ้ามันย่อลงมานะครับบริเวณตรงนี้มันก็มีโครงสร้าง คิว เอ็ม buy ของ time frame เล็กอยู่ ก็เดี๋ยวเราไปดูใน time frame เล็กกันนะครับว่า time frame เล็กมันจะเป็นยังไงนะครับ ทีนี้ พอเรามาดูใน time frame สี่ชั่วโมงนะครับ time frame สี่ชั่วโมงในตอนนี้เนี่ยบริเวณ supply นะครับ บริเวณ supply ก้อนเนี้ยมันอยู่ข้างบนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วจุดตรงนี้นะครับ มันเป็นเหมือนสุญญากาศทุกคน ตรงนี้มันย่อลงมาแบบสุญญากาศ มันไม่ได้มี supply ที่จะคุมหัวมันเลยนะครับ มันมันเขาอาจจะเรียกว่ามันใช้ gap ใช่ไหมเออเขาอาจจะใช้ gap บริเวณตรงนี้นะครับ มาใช้แค่ gap แล้วก็เกิดการย่อลงมานะ เพราะฉะนั้นแล้วบริเวณตรงนี้เนี่ยผมมองว่าอ่ามันย่อลงมาทำหน้าที่ของมันได้แล้ว มันน่าจะขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะมาใช้โซนนะครับจริงๆของ time frame สี่ชั่วโมงที่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ เห็นไหมว่าเนี่ยก้อนนี้มันเป็นโซนของสี่ชั่วโมงทุกคน แล้วตรงนี้เขายังมาไม่ถึง ผมเลยมองว่าอ่าเขามีโอกาสที่ขึ้นมาได้หนึ่งรอบ เพื่อที่จะมาใช้บริเวณกรอบโซนตรงนี้ก่อน แล้วก็ค่อยอาจจะสร้าง confirm ฝั่ง sell ลงมานะครับแต่ถ้าหากว่ามันลงมาใช่ไหมครับ ถ้าหากว่ามันลงมาเนี่ยบริเวณตรงนี้ชัดเจนแล้วว่ามันมีโอกาสที่กลายเป็น liquidity สูงมากๆนะครับ ด้วยความที่จุดตรงนี้ของ time frame อ่าจุดตรงนี้ของ time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยมันไม่ใช่จุดที่สวยอะไรเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามันอยากจะลงจริงๆนะครับสี่ชั่วโมงเนี่ยมันมีโอกาสที่จะวิ่งไปหาสี่ชั่วโมงข้างล่าง นั่นก็คือบริเวณกลุ่ม supply ข้างล่างตรงนี้ไอ้กลุ่มกลุ่ม demand ข้างล่างตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับสี่ชั่วโมงถ้าอยากจะ buy เนี่ยผมอยากให้มารอ buy ข้างล่างตรงนี้เลยนะครับน่าจะปลอดภัยกว่านะอืมอันนี้ก็คือมุมมองของ time frame สี่ชั่วโมง เป็น hidden bull แล้วครับ hidden bull hidden bull อ่าหมายถึงจะขึ้นต่อใช่ไหมอ่าสวัสดีพี่พงษ์พัฒน์ด้วยนะครับ hidden bull หมายถึงว่าจะขึ้นต่อใช่ไหมครับ ก็มีโอกาสขึ้นต่อนะ เพราะว่าใน time frame เล็กเนี่ยอ่าด้วยแรงของโมเมนตัมนะครับ แรงของ time frame ใหญ่ แรงโมเมนตัมใน time frame สี่ชั่วโมงครับ ทุกๆอย่างยังบอกว่ามันยังอยากจะขึ้นต่ออยู่ แล้วก็ใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยมี pattern buy ที่สามารถที่จะ buy จากตรงนี้มาด้วยนะครับ ซึ่งห้องวางแผนตอนเช้าเนี่ยผมก็บอกแล้วว่าบริเวณตรงนี้นะครับ ราคาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะลงมาถึง demand ก้อนนี้ แล้วก็จะมี confirm buy ขึ้นไปนะครับ ไม่รู้ว่าตอนเช้าพี่ๆคนไหนมีมีติดไม้ buy จากตรงนี้มาไหม <laughs> มีติดไม้ buy จากตรงนี้มาไหมครับอ่ะอันเนี้ยนะครับก็มีโอกาสที่ขึ้นต่อเพราะว่าด้วยความที่แรงสี่ชั่วโมงเนี่ยแรงหนึ่งชั่วโมงมันก็ยังมีแรง buy เข้ามาอยู่นะครับ มันก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อ พอมันมีโอกาสที่จะขึ้นต่อใช่ไหมครับ ผมก็เลยมองว่า supply ก้อนเนี้ยนะครับอ่ามีโอกาสที่ราคาจะมาถึง แล้วก็อาจจะสร้าง confirm ให้เรา sell จากบริเวณตรงนี้ลงมานะครับ อืม ฝั่ง sell เนี่ยผมอยากให้มารอ sell ข้างบนตรงนี้เลยจะดีกว่า ส่วนฝั่ง buy นะครับ สี่ ชั่วโมงเนี่ย สี่ ชั่วโมงก็คือเราจะต้องรอ buy ชุด demand ข้างล่างตรงนี้ทั้งหมดเลย แต่ถ้าหากว่าราคามันไม่ลงมานะครับ ถ้าหากว่ามันไม่ลงมาแล้วมันติดแค่ตรงเนี้ย แล้วมันเกิดการม้วนตัวขึ้นไปเลยแบบนี้เนี่ย ในบริเวณตรงนี้นะครับ เส้นทางของมันเนี่ยคือภาพ time frame ใหญ่เส้นทางของมันมันจะเป็นเส้นนี้ใช่ไหม แต่ time frame ย่อยนะครับ time frame ย่อยเนี่ยบริเวณตรงเนี้ยมันจะย่อขึ้นย่อลงย่อขึ้นย่อลงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วบริเวณตรงนี้เราจะหาโอกาสเล่นโครงสร้าง เอส เอ็น อาร์ ซี หนึ่ง ของ time frame ย่อยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งมันมาถึงตรงนี้เราค่อยหาโอกาสที่จะ sell มันลงมานะครับอ่ะทุกคนเข้าใจตรงกันนะว่าวันนี้นะครับแผนเราค่อนข้างที่จะมองหน้า buy อย่างต่อเนื่องอยู่นะครับอืมแล้วตอนตอนนี้มันมันมาถึงจุดเริ่มต้นของ time frame หนึ่งชั่วโมงแล้วด้วยที่มันมีโอกาสที่จะส่งราคาขึ้นไป เพราะฉะนั้นแล้วเส้นนี้เราอาจจะต้องหาโครงสร้าง buy มันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมาถึง supply ก้อนนี้แล้วค่อยหยุดอ่าหยุดหา buy แล้วก็อาจจะต้องมาพิจารณาหน้า sell กันแล้วนะครับโอเคอ่าเพราะฉะนั้นนะครับบริเวณตรงนี้ก็นั่นแหละที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ว่าราคามันขึ้นมาจากตรงนี้แล้วนะครับมันขึ้นมาจากตรงนี้แล้วด้วย confirm มีใครเห็น confirm ไหมอ่ามีใครเห็น confirm ก้อนนี้ไหมนี่นะครับ confirm ก้อนนี้นะครับมันก็เลยทำให้ราคาเนี่ยมันดันขึ้นไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นก้อน confirm ของมันนะครับอืมแต่ไม่เป็นไรนะครับทุกคนใครใครยังไม่ได้ไม้ไม่เป็นไรนะเพราะว่าการที่เราจะไป buy จากตรงเมื่อกี้เนี่ยมันมีความเสี่ยงก็คือมันไม่สามารถที่จะผ่าน supply ก้อนนี้ได้ในจังหวะแรกนะพอมันไม่ผ่านได้นะครับราคามันก็ทุบลงมาใช่ไหมครับทุกคนเราก็แค่รอนะครับเนี่ย เอ็ม สิบห้า มันชนะโซนขึ้นไปละ เอ็ม สิบห้า เนี่ยเรารอเล่นภาพนี้เลย ทุกคนจำภาพที่ผมวาดเมื่อกี้ได้ไหมว่า time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันจะขึ้นเป็นเส้นตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่า time frame ย่อยเนี่ยมันจะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยภาพนี้แหละนะครับเนี่ยภาพเนี้ยมันจะเป็นของ เอ็ม สิบห้า มันจะขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ เราแค่รอให้มันขึ้นไปแล้วย่อลงมา เราก็จะหาโอกาส buy มันขึ้นไปตามโครงสร้าง เอส เอ็น อาร์ ซี หนึ่ง สมมุติว่า <laughs> สวัสดีพี่ดาด้วยนะครับ แผนหน้าเพจไม่เลิกขึ้นเป๊ะตลอดใช่ไหมอ่ะแผนแผนในกลุ่มก็เป๊ะนะพี่ดาเมื่อเช้าพี่ดาไม่มาเนี่ยจุด buy ตรงนี้เลยแผนแผนในกลุ่มนะจุด buy น่าจะได้ buy ตรงนี้กันขึ้นมานะครับใช้ confirm เอ็ม ห้า <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับบริเวณตรงเนี้ยของ time frame สิบห้า นาทีใช่ไหมมันมีโอกาสที่จะเป็นภาพนี้ทุกคนปั๊บปั๊บขึ้นมานี่ใช่ไหมปั๊บพอขึ้นมาแบบนี้ เอ็ม สิบห้า เนี่ยมันจะเปลี่ยนเทรนเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เอ็ม สิบห้า มันจะเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้นแบบนี้พอมันเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้นนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะรอให้มันย่อแล้วเราก็จะหาโอกาส buy เขาขึ้นไปแบบนี้เรื่อยๆ เอ็ม สิบห้า เกิดภาพนี้ใช่ไหมครับแล้วถ้าใครเป็นสาย คิว เอ็ม จะเล่นยังไงตรงนี้นะครับใน เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า ทุกคนรอภาพนี้อ่าจริงๆมันจะเป็นภาพนี้ปั๊บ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  เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า จะเกิดภาพนี้นะครับใครเป็นสาย คิว เอ็ม เราก็หาภาพนี้เล่นแล้วกันนะครับอืมแต่ว่า เอ็ม สิบห้า เนี่ยจะเล่นตามเส้นสีดำใคร get ตรงนี้พิมพ์คำว่า get เข้ามาหน่อยอ่ะใคร get ตรงนี้พิมพ์คำว่า get เข้ามาหน่อยนะครับ โอเค สวัสดีพี่ดาจากทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ ทุกคนวันนี้เราเราไลฟ์สดสองช่องทางนะ ทั้ง Facebook แล้วก็ทาง YouTube เลยนะครับ ใครที่เป็น เอฟ ซี ก็อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าอ่าคลิปย้อนหลังอ่ะ คลิปย้อนหลังผมผมเอาไปลงใน ช่อง YouTube นะทุกคน เพราะว่า Facebook เขาจะลบคลิปเราครับ <laughs> เขามีนโยบายอ่าลบคลิปไลฟ์สดที่ที่เกิน สามสิบ วัน ผมก็เลยได้เอาคลิป ไลฟ์สดวางแผนเนี่ยไปใส่ไว้ในช่อง YouTube นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ คิดว่าจะมาฟังย้อนหลังเนี่ยก็ ไปตามดูทางช่อง YouTube ก็ได้ นะครับ โอเค พิมพ์เก็ตมาแล้วนะครับ ก็นั่นแหละเราเล่นแผนนี้นะครับ ทุกคนอาจจะกังวลตรงนี้ใช่ไหมครับ ทุกคนอาจจะกังวลภาพนี้ใช่ไหม ภาพนี้มันเป็นภาพเก่านะผมบอกเลยว่าภาพนี้เป็นภาพเก่า ภาพสีน้ำเงิน ภาพสีน้ำเงินเนี่ยมันเป็นภาพเก่านะครับ บริเวณตรงนี้มันสร้างเป็นสวิงขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เนี่ยถามว่ามันจะย่อ มันจะย่อด้วยโครงสร้าง คิว เอ็ม ตรงนี้ให้ไหม มันก็ย่อได้นะครับเนี่ย มันจะย่อตรงนี้ให้เราเนี่ย สุดท้ายแล้วมันก็จะโดนดันขึ้นไปด้วยโครงสร้างใหม่ที่มันสร้างขึ้นมานะครับ เราต้องยึดปัจจุบันแล้ว อันนี้มันเป็นอดีตไปละนะ ปัจจุบันคือตรงนี้มันสร้างขึ้นมาใหม่ละทุกคน เพราะฉะนั้นผมมองว่าตรงนี้มันน่าจะขึ้นต่อได้เรื่อยๆนะครับ อืม แต่ถ้าหากว่ามันลงมาอีกนะทุกคน สมมติว่าถ้าหากว่ามันลงมาอีกนะครับ ในกรณีที่มันเป็น worst case ใช่ไหม ถ้ามันเป็น worst case แล้วมันลงมาอีกเนี่ย อ่า ผมมองว่ามันยังเหลือ demand ก้อนนี้นะของ time frame หนึ่งชั่วโมง นะครับ ที่มันมีโอกาสลงมาแล้วจะเด้งจากบริเวณตรงนี้ขึ้นไปได้ นะครับ ก็ อืม อาจจะขึ้นไปแบบนี้ เพราะว่า อ่า time frame เล็กเนี่ย บริเวณตรงนี้มันยังเกิด over อยู่ เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่จะลงมาเหมือนกัน ถ้ามันลงมาก็รอ buy ที่ชุดนี้ขึ้นไปแล้วกัน นะครับ อ่า โอเค แผนวันนี้ไม่ไม่น่ามีอะไรมากนะทุกคน ก็ คือกราฟมันมันค่อนข้างที่วิ่งไปตามเทรนฝั่ง buy นะครับ ถ้าถ้าใครคิดอะไรไม่ออกทุกคนรอแค่กราฟย่อแล้ว buy อย่างเดียว อืม หาโซน buy หาโซน buy เรื่อยๆได้เลยนะครับวันนี้ อ่า วันนี้นะครับครูแหม่มฝากมาบอกนิดนึงนะครับทุกคน เดี๋ยวผมเปิดภาพนี้ให้ดู ผมขอทำรูปก่อนนะแบบ วันนี้นะครับให้ทุกคนเทรดด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่า วันนี้นะครับมีข่าว non farm ทุกคน วันนี้มีข่าว non farm นะครับ ข่าว non farm ไม่พอยังมีข่าว อย่างอื่นด้วยนะครับเดี๋ยวนะ ผมแคปภาพก่อนจะได้เห็นด้วยกันทุกคน นะครับ อืม ผมผมเปิดหน้านี้เลยก็ได้แป๊บนึงนะ อืมโอเค นะครับ ก็อันนี้เป็นมันเป็นเว็บ Forex Factory ใช่ไหมครับ คือวันนี้มันมีข่าว non farm ทุกคนจากปกติ ทุกๆเดือนเนี่ยข่าวมันจะประกาศวันศุกร์ใช่ไหม แต่ว่าสัปอ่าเดือนนี้นะครับ เดือนนี้เนี่ยข่าว non farm เขามาประกาศวันพฤหัส นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ตอนหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ให้เทรดด้วยความระมัดระวังกันด้วย เพราะว่ามีถึงสามข่าวกล่องแดงที่มันกระทบกับ อ่าคู่เงินสหรัฐนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วช่วงตลาดตอนทุ่มครึ่งเนี่ยอาจจะเกิดความ ผันผวนที่สูงมากๆนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีข่าวตอนสามทุ่มอีกนะครับ เป็นข่าว พี เอ็ม ไอ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้มีสองช่วงเลยนะครับ ที่จะทำให้ตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะผันผวนสูง ยังไงก็เทรดด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ครูแหม่มฝากมานะครับทุกคน <laughs> เป็นห่วง เป็นห่วงแหละ เออ เป็นห่วงแหละ กลัว กลัวแบบทุกคนไปงัด งัดกราฟนะครับ อ่า สปอยโปรเจกต์ใหม่ครูแหม่มได้ไหม โปรเจกต์ใหม่เหรอ อ่า ภายในเดือนนี้นะครับ ภายในเดือนนี้จะมีโปรเจกต์ใหม่นะทุกคน ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Miracle Trade Academy ด้วยนะครับ อืม เป็นโปรเจกต์ที่ครูแหม่มจะออกมาสอนหน้าเพจ <laughs> เป็นโปรเจกต์ที่ครูแหม่มจะออกมาสอนหน้าเพจยังไง รายละเอียดเนี่ยรอติดตามนะครับ รอติดตามทางเพจ Miracle Trade Academy ได้เลย นะครับ โอเค วันนี้ก็ ไปแล้วนะครับ อืม รอย่อบายอย่างเดียวไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วัน โอกาสหน้าละกันนะ เพราะพรุ่งนี้ครูแหม่มน่าน่าจะกลับมาแล้วนะ ใครเป็น เอฟ ซี ครูแหม่มก็ พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ครูแหม่มน่าจะกลับมานะครับ วันนี้ผมไปแล้วครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ